สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ ChampsChanneLs กับผมแชมป์พีรพลเอื้ออาริยกูลช็อตเด็ดวันนี้คาราเต้ ชิปสายรุ้ง ทำไมทิ้งเงินถึงได้ใจถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
จัดไป
จัดไป
ประเดิมด้วย เอฟ บี ที ศึกแย่งรองจ่าฝูงราชบุรีเปิดถิ่นเจอบางกอก ทีมอันดับสี่ของไทยที่สี่ปีล่าสุดจบอันดับสอง สาม สอง สี่อันตรายนะฮะทีมนี้ซึ่งนัดนี้ภาพช้าทำให้บอลไทยดูดีขึ้นเยอะไม่ต้องเถียงอะไรกันแล้ว ก่อนจบเกมครึ่งแรกยี่สิบวินาทีโรงละครแห่งความหวานเจ้าบ้านราชบุรีชุดส้มเฮก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ช่วงทดเจ็บมีประเด็นคาราเต้โดนถีบโอ้โห มองได้สองมุมนะครับก็คือมุมแรกนี่เสี่ยงทำให้เพื่อนร่วมอาชีพเดี้ยง มุมที่สองอมองแบบเห็นใจเปิดใจกว้างๆก็คือผู้เล่นทีมเยือนไม่เห็นว่าโกเจ้าบ้านกำลังพุ่งออกมามันจึงเป็นอุบัติเหตุ กรรมการก็ต้องวิเคราะห์เจตนาของปกเกล้านะฮะแต่มันดันไปหงายปุ่มใส่เด้ถ้ามันโดนหน้าเข้าไปไม่กล้าคิดต่อเลยว่ามันจะเป็นยังไงกรรมการตัดสินใจให้ใบแดง ก็ทีมเยือนตามหนึ่งลูกเหลือสิบคน แต่นี่คือความแปลกของฟุตบอลครับเปิดครึ่งหลังแค่สองนาที ณัฐวุฒิออกอาวุธเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่อีกครั้งก่อนจบเกมสิบสองนาทีราชบุรีมีจุดโทษไม่ต้องเถียงกันเสียเวลา วี เอ อาร์ สรุปเอง มาจากข้างหลังนะครับฟิลิปโรลเลอร์กัปตันไทยเยอรมันจัดไป สองหนึ่ง ครับราชบุรีมีเฮพุ่งมาอยู่ที่สอง มาศึกใหญ่บอลไทยฮะบุรีรัมย์บุกเยือนลีโอสเตเดียมบ้านจ่าฝูง บี จี ปทุมยูไนเต็ด บี จี เจ็ดนัดชนะหกเสมอหนึ่งสอบตกภาษาไทยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น และครึ่งแรกนี่ บี จี สวมบทปืนใหญ่ฮะสารัตยิงยัดแชมป์ศิวลักษ์กำแพงยังยันอยู่ โอ้แล้ว บี จี อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นจากเกือบครึ่งสนามสันติภาพยังไม่มีใครพลาดครึ่งแรกโอ้มันครับ ศูนย์ศูนย์ เปิดฉากครึ่งหลังนาทีเลขอัดสาม บี จี บอมลูกโดงเอาวุ่นกันมันส์ในกรอบโทษอันเดรสจูนเย สยิงทีมเก่า หนึ่งศูนย์ ครับโอ้ กองหลังเวเนซุเอลันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนนะฮะได้เปรียบโกอยู่สี่เซนแต่ดูคุณผู้ชมจราจรมันติดขัดโกมันออกมาไม่ได้แต่คนบุกมันบินมาถล่มได้ บี จี หนึ่งลูกไม่พอเปลี่ยนตัวรุกลงมาอีกสิโรจน์ฉัตรทองจี้มาลองของสายรุ้งพุ่งเสียว เหลือสามนาทีสุดท้ายสิโรจน์ให้กับโตเตะยิงโหดโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมถ้า บี จี เล่นแบบนี้ตลอดไปสิ่งที่ฝันไว้แชมป์ไทยลีกคิดว่าจะมาไหมจบเกม บี จี ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับผ่านไปแปดนัดชนะเจ็ดเหมอหนึ่งทิ้งที่สองราชรีห้าแต้ม และมาปิดท้ายที่ตอนนี้คนไทยดังสุดในบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกเนื่องจากเป็นลีกที่หัวธุรกิจนะฮะตอนนี้ไม่มีแฟนบอลเข้าสนามขาดรายได้จึงมีไอเดียว่าใครก็ตามในอังกฤษอยากดูถ่ายทอดสดทุกคู่ต้องจ่ายเงิน คือบางคู่อาจจะมีฟรีครับแต่บางคู่เนี่ยนะฮะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนัดหนึ่ง สิบสี่จุดเก้าห้า ปอนด์หรือหกร้อยห้าบาทเสียงแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่พอใจเศรษฐกิจแบบนี้คนบางคนซื้อตั๋วปีไปแล้วเงินก็จ่ายเข้าสนามไม่ได้ ยังต้องมาควักดูทีมรักอีกนัดละหกร้อยเนี่ยนะ นี่นะฮะ ส่วนนักข่าวที่อังกฤษเฮนรี่วินเทอร์บอกทุเรศ ให้จ่ายสักสองร้อยบาทมันพอรับไหวแต่นี่มันอะไร ทีมนี่ใช้เงินซื้อนักบอลเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทแต่จะมาเอาเงินนัดละหกร้อยบาทกับแฟนบอลที่กำลังลำบากเนี่ยนะ ปิดจมูกครับพี่น้องปิดจมูกกลิ่นเหม็นของความโลภลูกฟุตบอลมัน เน่าจริงแต่ทุกอย่าง มันไม่ได้ขึ้นกับพวกเราแล้วก็สังคมส่วนใหญ่ฮะ มันต้องให้ยี่สิบทีมลงมติกันว่าหนึ่งเนี่ยเห็นด้วยเก็บตังค์เพิ่มสอง ไม่เห็นด้วยแฟนๆเข้าสนามไม่ได้ก็เครียดพออยู่แล้วให้พี่น้องในอังกฤษดูฟรีกันเถอะ ปรากฏว่าแทบทุกทีมตั้งแต่เล็กถึงใหญ่เบอร์นลีย์พาเลสไบรตันยันเชลซีลิเวอร์พูลแมนซีอาร์เซนอลสเปอร์แมนยูเห็นด้วยครับที่จะให้มีการเก็บเงินแฟนบอลเพิ่ม สรุปผลโหวตครับเห็นด้วยขาดลอยสิบเก้าต่อหนึ่งอ่ะ สิบเก้าต่อหนึ่งนะครับมีหนึ่งทีมที่ไม่เห็นด้วย ทีมทีมนั้นที่ไม่เห็นด้วยหนึ่งเดียวครับคือจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งประธานชื่อว่าต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา คำว่าไทยได้เสียงชมเรื่องหัวใจ ไปทั่วโลก